กฤษนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับ เด็กไทยไม่ค่อยสื่อสารในด้านภาษาอังกฤษ แล้วก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ หรือว่าได้รับโอกาสในการสื่อสารกับชาวต่างประเทศทำให้ศักยภาพการสื่อสารของเด็กไทยอาจจะด้อยกว่าประเทศอื่นๆในสิบประเทศ
And um, the second is um, to to change our English programs because most of people, Thai Thai teacher, they teach Thai uh, English in Thai language, and um, Thai students don't really speak English very well because of the Thai teacher.
การแล้วก็ประเด็นที่สองที่เขาคิดกันนะครับ คือการปรับปรุงการระบบการสอนในมหาวิทยาลัยหรือในโรงเรียนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยคุณครูหรือว่าอาจารย์จะสอนนักศึกษาเป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่งจะทำให้นักศึกษาเนี่ยขาดโอกาสในการสื่อสารในด้านภาษาอังกฤษ แต่ว่าเมื่อนักศึกษาได้เรียนกับชาวต่างประเทศเนี่ยนักศึกษาจะไม่มีโอกาสในการพูดภาษาไทย แล้วก็เขาเนี่ยสามารถมีแรงกระตุ้นในการที่จะเรียนภาษาอังกฤษ หรือว่าพยายามพัฒนาตนเองเพื่อสามารถฟังอาจารย์ให้เกิดความรู้ความเข้าใจในด้านภาษาอังกฤษได้
Third one is um, to get support from international programs or international scholarship to go in international and um, get in touch with uh, with other countries.
แล้วก็ในทางที่สามนะครับคือการหาแนวร่วมในการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านงบประมาณ หรือว่าด้านการดำเนินการต่างๆ ที่เราจะมีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยต่างประเทศ หรือว่าขอรับการสนับสนุนทุนจากต่างประเทศ
Fourth one is um, to get cultural exchange. Uh, we need to learn. <laughs> We need to <laughs> learn from other countries their culture and their tradi- tra- tradition also.
แล้วก็สิ่งสำคัญคือการที่เราจะมีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านศิลปะวัฒนธรรมซึ่งกันและกันเพราะว่าจะเป็นสิ่งที่สามารถทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นในการที่จะก้าวไปสู่การเป็นประชาคมอาเซียนและก็ระดับนานาชาติ
Yeah, that's all. Thank you.
หมดแล้วครับ Group number two.